ไงเห็นว่าพี่ขอพี่ขอรูปไว้ไม่ไม่เราอาจจะแบบไปไหว้พระที่ดังเรื่องความรักอะไรเงี้ยควางหลักลัมเเป็นไขอตั้งเยอะเลยไม่มีน้องลีพระเบกลับมานะอะไรนะคะน้องลีพระเบไม่กลับมาไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีจริงจริงๆเริ่มต้นนะครับแผนก็คืออยากจะไหว้พระหลังจากแต่งงานก็คือเป็นเหมือนกับอีเวนต์ใหญ่ในชีวิตเนาะทีเนี้ย ตอนไปตอนแรกก็ว่าจะไปสองคนครับไปไปมาๆก็พี่พี่ต่ออะไรกับก็ไปไปมาๆก็เลยอยากพาทีมงานที่ช่วยงั้นแต่งแบบี่น้องๆเพื่อนๆอะไรครับก็เลยพาไปด้วยกันแล้วล็กลายเป็นล่มใหญ่ต่อไปประมาณแปดแต่ว่าจริงๆก็คือไปว่าพขอพอี่ะครับแต่ว่าหลักๆน้องไปก็น่าจะเป็นเรื่องงานเ่องเงินครับอแกบุกตั้งเป้าไว้เท่าไรขอไว้จริงๆอ่ะทุางเลยที่ไปอ่ะก็ไม่มีสติ ไปถออไปือแล้วเขแบบมองเขาขอเลยเปื่อยเปื่อยก็เลยยังรู้สึกว่ายังถึงใจย,ยังต้องไปขอใหม่เลยกลับไปใหม่เดี๋ยกลับไปใหม่ไม่ใช่กลับไปใหม่รอบปีนไปใหม่นะครับคือวันนั้นอะไปวัดวันรุ่งขึ้นมาเขาก็มานึกได้ว่าเมื่อวานขอพรไม่ครบขอกลับไปวัดก็เลย,เลยไปใหม่นะไปใหม่แต่มันไปไม่ได้อ่ะนัดขอพรปีสองนี่หรอใช่วพราแบบเขาป็นของใหม่แล้วจะขอยังแบบไม่ตรงอย่างเงี้ไยขอพรลุ่งขึ้นก็เลยไปใหม่ก็จะไปใหม่แต่ยังไม่ได้ไป ขาดเยอะไอมั้งที่นิ่นึงค่ะแบบไม่โชว์โชว์โชว์เลยพอมันขาดไปเยอะนี่ตัวเร่งมันมสะเทือนมาที่เราตั้งเป้าไว้หนูว่าเขาน่าออกน่าจะฟังหนูวงรุ้เรื่อง <c oughs> วันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายได้ย้ายเข้าบ้านแล้วผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่การอยู่ด้วยกันจริงๆแบบตอนนี้ครับแต่ก็มีความสุขในทุกวันนะครับเป็นยังไงบ้างพออยู่กค่แบบเป็นๆเหว่ามันมันมีความสุขมากกว่าที่คิดคือมันสนุกมากกว่าที่คิดเพราะว่าในความรู้สึกผมนะคือหลายๆคนกลัว่าเหมือนแบบเนี่ยการเข้ามาอยู่ด้วยกันไม่เหมือนการพบกันเป็นแฟนนะการที่ต้องอยู่ด้วยกัน24ิบส่ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรกระทุกขั้นกันบ้างแต่ว่า เพราะความจริงผมว่ามันมนันเฮฮาดีเพราะว่าด้วยด้วยตัวน้องเขาเป็นศิลปินอยู่แล้วอ่ะในความรู้สึกผมนะแล้วก็คือว่าในหนึ่งวันเนี่ยกลับไปตอนเย็นหลังจากเลิกงานเนี่ยนีจะต้องทําอะไรเพราะเขาะจะไม่ไม่แพนก่อนแต่เราก็มีกิจกรรมทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยจริง่แน่นวันเหรอคะพี่พีทแนเป็นวันมันมีกิจกรรมอะไรแน่ติดเต้นเหรอคะพี่พีทไม่ก็คือจริงๆอ่ะตั้งแต่ผมแต่ว่าตั้งแต่แต่งงานย้ายบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทํางานแทบทุกวันเลยครับแล้วถึงวันไหนไม่มี เราก็าจะมีอะไรทำกันุกกันจิกกันอะไรอย่างเงี้ยแกงผมมีอะไรทำให้พี่พีก็ตื่นเต้นครับผมไปชี้หนก็ติดแค่ย้ายจับขา มาหานได้ไหมหรือว่าไม่มีเลี้ยงไปที่เรียนจัดการไม่เสร็จสักเนี่ยอ่าใช่ใช่ครับพ่อับแม้พี่พีฟังต้องภูมิใจมากก็มีแบบอะไรแบบมัดใจนะเออแบบเออเสด็จไปจังหวะการหยิบตะหลิวล้างกระทะทอดไข่ดาวมีวันหนึ่งเขาตื่นมาบอกเขาตื่นมาส่งผมวันส่งวันหนึ่งวันหนึ่งจำได้คือไหยังไงบ้างวันมูเมนต์ยังไงกันพี่พีทเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตคือเราเลยทั้งแรกในชีวิต คือคือเราอะอลไรจะออกแล้วเราเราบอกกันแล้วว่าไปแล้วนะเขาก็นอนอยู่แล้วก็อะไรไม่รู้แล้วสักพั้งหนึ่งเราลงมาแ็บเก็บของท่านข้าวอะไรข้างล่างที่จะขึ้นลงไปทำงานเนี่ยลงกมาส่งลงมาส่งนะลงกมาส่งใช่เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกวันนั้นทแบบทำงานเต็มที่เลยไหมะคะที่กววันอื่น,น,นกลับบ้านเร็วเลยครับเร็วอ <c oughs> ตอนนั้นคือแก้ปุดตั้งใจลงมาส่งหรือว่าแค่ มาเตือนดวกว,ว่าเราไปกินกาแฟก็เลยแบลงไปส่งนิดนึงฟังรับเรื่องไหมครับ <c oughs> ที่น้องรา,า,าอยู่ด้วยกันมันมีข้อตกลงอะไรยังไงบ้างมันก็ต้องหอมแก้มเป็นก่อหนึ่งก็ต้องบอกฝันที่หรือว่าอะไรยังไงผมว่ามันมันกลายเป็นว่าผมมาอยู่คนเดียวมาตล,ลอด10ปีที่ผ่านมานแล้วในความรู้สึกผมมันทําให้ชีวิตมีอะไรทำมากขึ้นที่แบบวุ่นวายทุกวันนะวุ่นวายแค่เราไม่ไอะไรเลยเราไม่ได้ทำอะไรเลยบ้านบ้านผมอะ ได้เก็บบ้านเดินเก็บได้เก็บนี่ไม่กลับไปจะทะเลาะกันมิเนี่ยไม่ไม่ครับแต่แล้วไปอยู่ด้วยกันมายังไม่ทะเลาะกันเลยไม่มีอยู่มากี่วันก็ขึ้นเดือนนะคฮะก็จริงจริงก็ไม่หนูไม่ได้เก็บบ้านหรอกของมาไว้ในบ้านเขาเพิ่อแต่หนูขนกลับคือหนูขนของไปขายบ้านเขาแล้วหนูก็ขนของกลับไปบ้านหนูที่เมื่อนะ มันติดตรงไหนมันติดตรงไหนมันติดตรงไหนมันติดที่สาามันติดกี่ไมันติด่้องานมันเกิดมาได้ไรมีสาจีหนูอะไรเนจะไม่เชืกก่ออ้ยจ่ช่ <c oughs> ที่แบ่งหนะ้าที่ไงพอเสร็จจากโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาไล์ขายของที่ไม่คือจริงๆอะครับก่อนหน้านี้ผมก็แค่เปลี่ยนสถานที่ต้องบอกนีว่าก่อนหน้านี้ก็คือไปบ้านน้องเขาใครเห็นนะครับแล้วเราก็ขับกลับบ้านเราตอนนี้สิ่งที่ดีขึ้นก็คือกลับไปบ้านเจอเขาเลยทํางานเสร็จก็นอนนวันขึ้นนอน,น,อนด้วยกันเรื่องมันมันดีขึ้นหมายถึงคุณภาพชีวิตดีขึ้น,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 นแต่ว่าเราไปไล่ทีหนึ่งทีสองทีสามนะกับการขายยกทรง,งของเรา เราต้องทำอย่างขนาดนั้นยังไงพี่พิทแล้วมัน,นใจคือยังไงหมายหมายถึงว่าที่ที่ไลฟ์ซีนทีต่อที่สามใช่ไหมครับผมว่าจริงๆมันเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วแล้วคือพอดีน้องเขามีตารางงานแน่นมากเขาบอกน่ครับว่าก็แน่นวันทีเนี้ยผมว่าก็พยายามไปเป็นส่วนหนึ่งแบบที่เคยบอกคือถ้าเราไม่ทํามันก็จะดูเหมือนกับคือมาถึงที่บ้านขึ้นห้องนอนอย่างนี้เราก็ทํางานเสร็จแล้วเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ได้มีเวลาร่วมกันนะครับว่าผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมสนุกนะเราก็เลยได้เงินค่ะกร็เลยทำด้วยกันไม่กิจกรรมสนุกเลยเด็กตอนลูกค้าเขาบีบมาเขาจะเป็นต้องให้พรีเซนต์ขนาดนั้นเลยไหมแต่การ์ตูนไหในที่ใส่ชุดดำอ่ะที่พี่บใส่โชว์อ่ะอนี่ สอบพี่สี่ามที่เปิดทีเปิดที่เปิดที่เปิดที่นป่ะที่มีิดที่เป้ดี่ะปิดที่เปิดี่เด้ดยี่เปิดที่เปิดี่เปิดท่เปิดที่เปิดทม่เด้ี่เปิดที่เปิดที่เปได้ี่แติดทเปิด่าปิัที่เปิดที่เปิดทีาเปิดที่เมิดทีเปยดที่เปัดที่เปิดที่าปิดที่เปิดที่เปิทางเปงที่เปิี่เปิที่เปิดทีกนปิดที่เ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 ปิดทบ่เปิดทีเิดี่เปิเราเปิดที่เอิดท่เปที่เปที่เปที่เปิดทเปาก็จะเิดทีอเก่เปิอทอ่อปิดที่เงิดที่เกิด่เปิดที่การ เหมดไหมกับการเริ่มชินแล้วผมว่าเริ่มชินนะแต่ว่าก็ยังไม่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่แบบร้องเพลงเต้นได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เริ่มชินครับออแล้วถ้าสินค้าแปลกวันนี้เราจะรับไหวไหมครับพี่ปี๊หรือว่าตามใจบอสหนีมันแปลก,กวันนี้ด้วยเหรอครับมัน<ช>เออเราครับแต่ว่าจริงๆอะไรที่ผมว่าอะไรที่ทำแล้วเขาแฮปปี้อ่ะก็ต่างด้วยนะเนี่ยกลุม่มโอเคไหมที่ไว้ใจใเขา คุ้มไลฟ์คนเดียวแบบว่าพอแกงผู้ชายมาก็ไลฟ์กันคุยกันไว้ใจค่ะปล่อยเลยแต่ถ้าเกิดเวลาขายของเราพูดค้าหรือด้วไว้ใจช้ากิโดนพอยอดนี่ขึ้นเหรอมันพูดเป็นคู่ก่อนแล้วอันนี้ไปอันนึ่งอันนี้นะคะมันเป็นมันไม่ทันนะงานแค่นี้เลยโอเคค่ะเรื่องงานคอยขึ้งานเรื่องที่แบบว่ามีแบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นคู่เราอักษรอักษรคำใบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่งงานแล้วเอ่านนะสาว รักกันดีครับรักกันดีทุกอย่างก็ยังมีความสุขกับชีวิตทุกวันเขาจะร้องตลอยังไม่ได้กดตรงยังยังไม่ไม่ใช่หนูค่ะโอเคอยู่อย่างอย่างน้ามีประเด็นตรงที่ว่าสินซอดยังไมด้เสาวยังได้ไม่ครบก็จริงจริงอะยันใช่ไหมคะสินสอดคืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างส่งมอบไปหมดแล้วนะครับเพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะรถที่ไหนก็ไม่รู้รถ เอาไปไว้หมดแล้วครับแล้วก็โดือดจนเข้ามาครับแต่เราไม่ได้ระบุไงว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้รู้หมดเลยย้ายที่ก่อนจริงจริงเป็นซีรีส์มาอยู่ดีพอแต่งไปปุ๊บยังไม่ได้พันกี่เดือนมันก็มีข่าวรขาผมแล้วครับบางคนก็โยงมาเป็นคู่เราคู่เราคู่เราก็แบบก็ที่มีกี่คู่เต่าคะขับไปขับไป ครับผมมีาวารู้สึกว่าไม่คือไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยอ่านข่าวไรที่เห็นทำย่อยเลยก็หนัแต่ว่าถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุขที่ว่ามีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ผมว่าอะไรที่ที่เป็นสิ่งที่ต้องทําในฐานะสามีภรรยาจริงๆผมว่าผมทําได้พบก็พยายามทําให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้แล้วกันครับแล้วปุบกระสนไงตั้งข่าวที่ออกมา มไม่ได้อ่านเลยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็มองทำตัวเหมือนคนแบบติดหนี่อะไรก็ไม่รู้งงก็คือแบบอยากหาเงินอยากทำหนุนท้งนี่อยากมีความสุขกับการทำงานอะไรกันจริงๆไม่ได้อ่านข่วาวจริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าไงอยากสำรวเหมือกนกันตอนนี <c oughs> เออ้เพรคาะไหเขาบอกว่าเราไร้ของเราร้อนเงินหนูประว่าตัวเองเหมือนกันเพราะตอนนี้บางทีก็ไหลจนรู้สึกว่าแล้าทำสุดจริงๆเราอยู่ไหนในเมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ ของไปเลยยังไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นที่เราอยากเล่นหรือว่าของที่เราซื้อมาใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เริ่มรู้สึกว่าเออหรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปนี่แอบดก็เลยยังไม่อยากเปไปโปรพันธุ์ตัวเองแต่ไังไม่ได้ร้อนเงินจะร้อนเกินเดี๋ยวของานเก็นี่ไงขอข้างๆดีกว่าง่ายกว่าของานขอบไุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Welcome to Star Society